สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว
อืม อืม
ของเล่น Nerf Zombie Strike Cross Fire Bow นะครับ
ว้าว คอร์ไฟโบ
เพิ่งไปซื้อจาก Toys R Us มาสดสดร้อนร้อนตอนนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงฝนตกนิดนึงนะ ก็คือนี่เขาจะให้กระสุนมาสี่อัน
อืม
แล้วก็พอเรายิงปุ๊บจะออกมาเดี๋ยวทีละหนึ่งกระสุนแล้วก็มีแอปให้มีแอป
อืม
มันเป็น
อืม
เข้าเข้า Nerf คอมนะครับ แล้วก็น่าจะมีเกมเล่นยังไม่ได้เปิดเลย
อืม
นี่
อืม
ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ซื้อมา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้าบาท
ครับ
โอเค ไม่ต้องพูดมากทำ
อันนี้แกะ
เปิดเลย
ใหม่ๆเลยนะครับนี่ยังไม่เคยแกะมาก่อนเลยนะครับเนี่ย
โอ้
ว้าว
นี่นะครับ
ว้าว
เราก็ใช้นี่ อะไรนะ ได้ไหมครับ
วัสดุก็ดูว่าค่อนข้างทำมาค่อนข้างดีทีเดียว
ใช้มีดใช่ปะ
ใช่ครับ เขาก็จะยึดมาค่อนข้างดี
อืม อ๋ออันนี้
แกะตัวนี้ด้วย
นี่นะ เข้าก็แกะ
อันนี้จะเป็นลักษณะ เหมือนเป็น Cross Fire Bow ก็จะเป็นคันธนูมาให้ด้วย ใช้คู่กับปืน Nerf
นี่ วิธีประกอบ ก็น่า น่าจะพอนี่ นี่ก็ติดเข้าอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้
โอ้
นี่
ใส่ง่ายไหมครับ
ก็อย่างนี้แล้วก็ติด
สามารถใส่ทั้งได้ทั้งตัวบนและตัวล่างไหมครับ
ง่ายๆเลย
หรือว่าใส่แต่ด้านบนอย่างเดียว
อืมลองดูนะครับ
อ๋อ แสดงว่าเขา
ดูเหมือนจะทำมาให้แต่ข้างบน
อ๋อ ด้านบนอย่างเดียว โอเคโอ้
แล้วก็มีช่องเล็งอย่างนี้ครับ
เท่มาก
นี่ ไหนขอทดสอบกัน
อือหือ
แล้วก็
กระสุนมีให้กี่นัดครับ
กระสุนกระสุนกระสุน
กระสุนมีให้กี่นัดครับ สี่นัด กระสุนนี้ก็เป็นกระสุนหัวกระสุนที่ไม่ได้เป็นหัวจุ๊บ มันจะมีสองแบบ
หัวเขียวกับหัวจุ๊บ
แบบที่เป็น ใช่ครับ
เนี่ยหัวเขียว
หัวเขียว
แล้วก็ฉีกเลย
อันนี้ยิงแล้วไม่เจ็บนะครับ เว้นแต่ยิงในระยะใกล้
นี่
เด็กๆใช้ก็ต้องระวังหน่อยอ๋อ
นิ่มๆ
นิ่มมากเลย
เหมือนยางเลยอ่ะหนูขอจับหน่อย
โอ้ อ่อนได้มาก
โอ้โหอ่อนจัง
อ่อนแทบจะหักครึ่งเลยทีเดียว แต่มันก็เหนียวมันไม่หัก
มันเหนียว
เดี๋ยว
โอ้ย
แต่ว่า
วิธีการใส่ก็คือนี่
เด้งด้วย ใส่ไงครับ
ใส่ตรงนี้นะคะใส่ลงไปสี่อันเลย
อ๋อใส่ด้านหน้าเลยเหรอครับ
กล้องค่ะ
ดูดีมากว่ะ
วิธีบรรจุก็ง่ายง่าย
เจ๋งอ่ะ
อันนี้เราจะลองเล็งไปที่ประตูกันนะครับ
ไม่ตรงนั้นเลย
ไม่ครับ เล็งที่ประตูก่อนครับ อ่า ประตูก่อนมันเป็นยังไงบ้าง
ประตูบุบแน่นอน
นี่ ก็ก็ดึง
โอ้แรงเลยเนี่ยโอ้ยแรงนะเนี่ยแรงไหมครับ
ไหนลองยิงไปตรงนู้น ไกลๆ
เฮ้ย
โอ้โห
เด้งกลับมา
เท่สุดๆเจ๋งมากเลยนี้ปืน Nerf นี่ก็
โอ้โหเจ๋งอ่ะ เท่มากเลย
หาซื้อได้ที่ร้าน Toys R Us จริงๆเซ็นทรัลก็มีแต่ว่ารุ่นนี้เหมือนเซ็นทรัลบางสาขา
เพียเป็นคนนี้
จะหมด นะครับเซ็นทรัลบางสาขาจะไม่ได้เอาเข้ารุ่นนี้เข้ามา รุ่นนี้ชื่อว่า Cross Fire Bow
เราทับกระสุนอยู่ปะ
Zombie Strike นะครับ
ปลาอยู่นี่
Cross Fire Bow
เอาแล้วอีกสองอันนะ
นะครับ
อยู่ในเนี้ยติดอยู่ในเนี้ย
เออจริง
อ๋อ
โอ้ย
กระสุนอยู่นี่
<laughs> เก็บกระสุนจนปืนจนมึนละ
นี่นะครับแล้วก็นี่กระดาษ บอกวิธีการใช้
คู่มือเป็นไงบ้างครับอ๋อวิธีการใช้
ให้ใส่ไปสี่อันแล้วก็ดึงมาแล้วก็ยิงเลยง่ายๆ
จริงๆหนูต้องอ่านคู่มือการใช้ก่อนใช้นะครับเนี่ย แต่ดันใช้งานก่อนอ่านคู่มือแต่ก็โอเค เด็กก็จะเก็ตง่ายเอาตะกี้รูปคนคืออะไรครับอย่างนี้
ซอมบี้ไง
ซอมบี้
อ๋อวิ่งซอมบี้เหรอเนี่ย
ไม่ชื่อรุ่นซอมบี้
นี่ไม่ไม่งั้นปลาปลาดูนี่
ไฟอดัต โอ
นี่ซอมบี้ปะ
้
นี่
กำจัดซอมบี้
ถ้าเราถ้าเราวางอย่างเงี้ย
ครับ
สมมตินะแล้วก็ยิงลูกแรก
อ่าถ้าไม่ได้เรียงลำดับสมมติหนึ่งแล้วมาสี่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นยิงออกไหม
ลูกแรกก็ธรรมดาอยู่นะครับ
อ๋อลูกสี่เด้งออกมาเอง
อุ้ย อย่าเพิ่งนะเมื่อกี้ลูกสีกันเลย
automatic
เดี๋ยวนะแล้วก็ลูกสี อ๋อ ลูกสีก็
โอ้
เอ้ายิงหนึ่งแล้วสี่ออกด้วย
ก็จะดีเทคว่ามันเป็น แต่พอข้างในมันจะเป็นแบบ
แต่ถ้าเราใส่หนึ่งสองสามสี่ก็จะยิงหนึ่งสองสามสี่ไล่ลงมา
เนี่ย ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็เลยดีเทคได้
อ๋อดีเทคได้ ระยะในการยิงถือว่าไกลไหมครับ
ก็ไกลอยู่นะครับ
โอเค เป็นไงบ้างตัวนี้ให้กี่ดาวครับ
ให้ แปดดาวครับ
แปดดาวเต็มสิบ สำหรับความสวยงาม ให้ให้ใน แต้มคะแนนให้ในด้านไหนบ้างครับ
ให้ในด้านความเท่
อืมความเท่แล้วมีอะไรอีกครับ ความสนุกสนานได้เล่นกับเพื่อนนะครับ อ้าว
อ่ะครับ
เดี๋ยวก่อนครับทำยังไงก่อนครับแล้วรีวิวครั้งหน้าเป็นไงครับ
รีวิวข้างหน้าก็คือลองซื้อมาสองอันแล้วรีวิวข้างหน้าเราอาจจะรีวิวปืน Nerf แบบเป็นอีกรุ่น
อีกรุ่นหนึ่ง อ่า
โอเค
แล้ววันนี้ทำไงครับ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย